เอ้ย มันช่วยเพื่อนต้องเผา เฮ้ยตัวเป็นเหี้ยอะไรน่ะ
ไอ้เหี้ยนี่โมอีกไอ้เหี้ยนี่โมอีก คุณเล่นไม้ลง โอ้ย
โอ้ได้ดิเฮ้ย
ไม่ไหวจริงนะ เด้งส่งมาเด้งส่งเด้งส่ง
ฮะ
ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน
อะไรหมดแล้ว เอ้ยอย่าเพิ่งออกนะหน้าโรงพยาบาลวิ่งไปพร้อมกันนะวิ่งไปเบิกรถไอ้กระลาดกันดิ
กระลาตี
โอ้
กระลาตีเบิกได้
กระลาตีก็ได้
ตัวมึงอยู่ไหนเนี่ย
หน้าโรงพยาบาลเนี่ยขับรถแบบคนเล็
ต่อหรือเปล่า
มึงมาตรงเผาดิ
มารวมกันเลยมารวมกันเลยมารวมกันมันมีเวลาคุกเยอะเว้ยมึงมีหาแล้วไอ้สัส เวลาคุกมันโคตรเยอะ
หลัดกลางพี่เพื่อนโดนหลัดกลางเพื่อนโดนหลัดกลาง
ไปทำไมอ่ะ
ใครมาหลัดกลางอ่ะ
ผมพี่
แม่เนี่ย
อยู่หลาดกลางครับ
ก็รอพร้อมเพื่อนดีเพื่อนก็ยืนอยู่
โอ้มันไม่ทันแล้วดิพี่เซิร์ก
เอ้ยแล้วใครอ่ะ
ไม่รู้ครับไปหยิบมาแล้วไม่รู้ไม่รู้ใครไม่รู้ไม่รู้ใครไม่ล็อก
ให้หน่อยสิ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมารอ
ผมเองผมเองผมเองพี่ผมเองผมเอง
ไอ้ก็โดนชนกันไปเลยมา มาไหมครับในโรงพยาบาลมีอีกไหมพูดด้วยนะ
ในโรงพยาบาลอ่ะมายัง
นะ
ใครแท็กโดนอยู่ปะน่ะ
โดนอยู่โดนอยู่พี่โดนอยู่โดนอยู่
เอาไหนวะ
ยิงอยู่พี่พยายามช่วยยิงอยู่น้อง
เฮ้ยไปกระหลักกลางดิไปกระหลักกลางดิไปช่วยแท็กดิ
มันมี3ตัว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 พี่3ตัว3ตัว
มาพวกกูลังไปพวกกูลังไป
ไหวมาแล้ว
กูเป็นไร
เฮ้ยดูเอาเพื่อนหน่อยนะเว้ยอาวุธมันแรงนะเว้ยไม่ใช่เล่นอย่างเดียวนะเว้ยเอาเพื่อนหน่อยเว้ย
ไหวมึงช่วย
มาลุง
แรงนะเว้ยช่วยกันหน่อยเว้ย
เฮ้ยอาคมเพื่อนไหว
ยิงเว้ยเป็ดชุบแล้วมัน
รวยคุยอ่ะแคชอบเดทีแคชอบเดยีอ่ะจากขยะ สมเพศคุย
ใช่ครับ
เขาบอกว่า
อะไรวะมันจะตกอะไรวะ
อ้าว
หม่งป้อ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 ง
เฮ้ยเพื่อนตายแล้ว
ไม่ตายไม่ตาย
พาเพื่อนโดนพาเพื่อนโดนพา
วายเนี่ย
ผมได้เลยโอ้โหเราชนะไอ้เพื่อนเราโดนห้องน้ำงานหยาบใครอ่ะ
พี่เต๋ยกับผมพี่
ไปช่วยดิเปิดยิงให้หน่อย
พี่เปิดยิงให้หน่อยพี่เปิดยิง
เติมตรงพาวเราชนะแล้ว
ยังชุบยัง
มา มึงวิ่งมาไปช่วยพาวหน่อยดิตรงเนี้ยตรงหน้าห้องน้ำอ่ะ
ห้องน้ำมาห้องน้ำหน่อย
ไปพาวให้หมด
ห้องน้ำหน้าห้องน้ำหน้าห้องน้ำหน้าห้องน้ำ
เงี้ยคุย
ห้องน้ำ
เงียบทำเหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ย
ไอ้สัตว์กากคุยกากคุยเหี้ยเหมือน
เหี้ยกากไอ้คุยเหมือนมึงเก่งไอ้คุย
แก๊งมือสองไอ้สัตว์เหี้ยแก๊งมือสองไอ้เหี้ยแก๊งมือสองไอ้สัตว์เหมือนมึงเก่งอะเนาะเหมือนซีมึงแน่
ไอ้สัตว์นี่โง่เลยตัวโง่เลยไอ้เหี้ยไอ้เด็กเหี้ย
อยากมีเนมไอ้เหี้ยอยากมีเนมนี่หว่าไอ้เสี่ยว เงียบดิไอ้สัตว์ทีนี้เงียบเลย โอ้ทีนี้เงียบเลย
พูดดิเด็กเหี้ย
เพื่อนหน่อยเพื่อนตายตรงหน้าตู้แดงเนี่ย
ชุบหน่อยที่ตรงพาวอ่ะตรงโอ้ยตรงนี้ก็เล่นมั่วว่ะ
คุยอะ
ตรงตู้ชุบห้าตรงตู้แดงชุบห้า
ปากเก่งไอ้สัตว์มีเยอะปากเก่งไอ้เหี้ยฮะ
มาหน่อยมาเติมหน่อยมาเติมหน่อย
อย่าวุ้ด้วยครับ
มันตายตรงหน้าห้องน้ำเยอะพี่ตายเยอะเลยหน้าห้องน้ำ
ไม่เก็บยึดแล้วนะครับ
หงแดงไอ้เปิดเลยเฮ้ยตลอ
เชื่อเพื่อนตรงพาวกลับไปช่วยเพื่อนตรงพาวกลับไปช่วยเพื่อนตรงพาวหน่อย
เป็นเหี้ยอะไร
หน้าห้องน้ำไม่ต้องเล่นแล้วหน้าห้องน้ำไม่ต้องเล่น
กลับมามาตรงพาวมาช่วยเพื่อนตรงพาวมาช่วยเพื่อนตรงพาว
ไอ้เหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์
สวยมาช่วยเพื่อนตรงพาวเฮ้ยตัวเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่โมอีกไอ้เหี้ยนี่โมอีกโดนคุณเล่นหมาโดนโง่เอ้ย
รถได้ดิเฮ้ย
ไม่ไหวจริงนะ
เด้งเด้งส่งมาเด้งส่งเด้งส่ง
ฮะ
ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน
หนีได้ไงวะ
ไม่ไหวแล้วปัญญาอ่อนเหี้ย
ไม่ไหวแล้ว
เหี้ย
มี แค่เสียง
หนีดิหนีดิ
หนีดิหนีดิ
อะไรวะ
หนีดิ
ปัญญาอ่อน
มึงหนีดิหนีดิ
ไม่ต้องรีแล้วเกมหมดแล้ว ตายเกิดมาก็ตาย
ค่อยค่อยค่อย
กูเห็นวิชามาน
หวยเหี้ยกระจอกควายหนีดิมึงหนีดิมึงหนีดิหนีดิ
กูเห็นวิชามาน
กูอะไรไหนไอ้เหี้ยตุกพัดอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยโง่อะ
โหลบนรถคนนึง
เงียบทำไมอ่ะเงียบทำเหี้ยอะไร
เมมไหมอ่ะเมมไหม
ตัวแบบนี้อยู่ไหนวะไอ้เหี้ยตัวแบบนี้อยู่ไหนวะไอ้สัตว์หน้าตาหมีปัญญาอ่อนไปไอ้เหี้ยเหี้ยหน้ากากหมีไปไหนไอ้สัตว์
อีนี่แขนกู
แก๊งทำมาดีๆเสือกมีพวกเลือนควย
มันรันหรือมันเลื้อนไอ้สัตว์
มันออกไปสองคนนะมันออกไป
มันรันหรือมันเลื้อนเหรอพวกมึงอ่ะ
อันนี้มารันหรือมาเลื้อนครับตลก
มีแค่ปาก
ทุเล่
พอรีพอรีพอ
เหี้ยห่อรีบห่อรีบห่อรีบห่อ
สมองหมายาควายเหี้ย
รีพอครับรีพอ
กูจะบอกนะเจนเก่ายังน่าเล่นกับพวกมึงอีกไอ้เหี้ยพวกเข้ามาใหม่ๆอ่ะทำตัวโคตรอยากหิวแสงไอ้เหี้ย
ใครคนใหม่วะมันรู้ได้ไงวะ
กูให้โทษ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 
รู้ได้ไงเนี่ย
คนกูหายเหี้ยเลยวะ
รู้ได้ไงเนี่ย
คนกูน่ะจักเนาะ
เฮ้ยกูเองน้อง
โทษทีพี่ชาย
ใครมีห่อเปล่าใครไม่มีห่อเปล่า
ผมไม่มีพี่ผมไม่มีห่อ
ผมไม่มีว่ะ
รู้ได้ไงว่าคนใหม่วะ
ห่อศพให้หน่อยพี่
มึงรู้ได้ไงเนี่ย
เอาใครยังศพกูไป
เด้งหน่อยดีเด้งหน่อยเด้งหน่อยน้อง
ไอเบลเอาศพนั้นไปเลยกูไม่มีห่อแล้วเดี๋ยวห่อเปแป๊บนึง
ไม่พี่เจมาเอาไปก่อนเอาไปก่อนดิ
มึงรู้ได้ไงวะเฮ้ย
เบมาเบมา
ไปไป
ไอ้เหี้ยพี่มีเวลาคุกว่ะ
ให้เดียวให้เดียวก่อนดีให้เดียวไปก่อนดิ
ให้เดียวอ่ะพี่มีเวลาคุก
เอาไปก่อนได้ป่ะเดี๋ยวไปเทรด
ได้ได้ได้
เอา
ได้ พาไปพาที่อื่นได้ป่ะน้องชายพี่อยากพาว่ะเอาไอ้เหี้ย
ตรงนี้มีใครอุ้ม
นี่พี่เจี๊ยบมาสมนี้ก่อนเดี๋ยวผมห่อให้
ไม่พี่มีห่อเหลือง เอาเฮ้ยห่อเหลืองไปไหนวะ
ไอร้านเปิดไอเดียวมารับกูก่อนเดียวมารับกูก่อน กูไม่มีรถ
กดจะเลย
พี่ไปนั่งหลังนั่งหลังนั่งหลังฝั่งซ้าย
โอ้โหเหี้ย
กดยังเลย
โทษไม่ได้ตั้งใจ
ไอเดียวกูตกรถไอเดียว ถอยหลังมา
อีป้านี่แค้นกูดิไม่ได้รีของเลยว่ะยากงยากันก็ไม่มีเลยเว้ย
รถพี่อยู่ในพาวอ่ะ
อ้าวแล้วเมื่อกี้
ไม่เป็นไร
พาวะ
ไม่รู้รถอยู่ในพาวหรืออยู่ในกาลาดไม่รู้
อ้าวอีเหี้ยนี่โง่
ไปดูนะไปดูแลนเทียก็ได้
มันโดนยิงล้มอย่างเดียวเลยเว้ยเมื่อกี้
เปเดลครับ
แหมรู้ด้วยนะใครคนใหม่ใครคนไหนคนใหม่
งั้นพาพี่ไอ้นี่เดี๋ยวเอาศพนี้ไปทำมันก็ได้น้อง
ไม่ผมต้องไปเทกับพี่เต้ยพี่เต้ยไม่
ได้ นึงอย่าเพิ่งไปนะดูก่อน ไม่มีว่ะอยู่พาวว่ะเฮ้ยห่วยว่าแล้ว พาวกล้วยก็ได้พาวกล้วย
มีตังค์ปะ
มี 3,000 เอามันมา
เออ เยอะใครวะเขาสิ
ได้มิลเลอร์ยิงมิลเลอร์ยิง
นี่นะครับผมกำลังหาวิธีนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยพอแล้ว
อยากเป็นดาราต้องทำไง อยากเป็นนักแสดง
ผมเดี๋ยวผมเทเองพี่เต้ย
พี่ไม่มีหอบพี่ต้องไปเอาที่บ้านวะ
เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร
142 142 142
ขาดน่าจะ10 คน
ไปเลย
ประมาณ10 คน
เกม4 คน 5 คนนะ
ใช่ใช่ใช่มันพักไงครับสิ้นเดือนมันไม่ได้ขาดดิมันสิ้นเดือน
เฮ้ยหอพวกมันอยู่นี่นะหอพวกมันอยู่บ้านเก่าเรานะ
อันนี้คือหอเราเหรอวะกูยังไม่รู้เลยแม่งรู้ละไอ้เฮ้ย ไม่รู้
ไม่เป็นไรไม่มาหาเพิ่มหาเคสเพิ่มไม่เป็นไรพอ หาเคสเพิ่ม
คุยกันตอนบ่ายไงเมื่อวาน
เซตคนหาเคสเพิ่ม